อันนี้
ใบสอง
เลขอะไรลูก เลข9
เก้า
อ่ะหนูติ๊ก9ตัว เอานับสิ เอาติ๊กก่อน เอาติ๊กติ๊กตรงนี้นี่ ติ๊ก ติ๊กเร็ว ติ๊ก เอาหนึ่ง เอาติ๊กอีกสิ สอง เอาติ๊กอีกเร็ว สาม ติ๊กอีก สี่ ติ๊กอีก ห้า
อืม
เอาติ๊กอีกเร็วๆ หก
อืม
เอาติ๊กอีกเร็ว เจ็ด
เจ็ด
เอาติ๊กอีกเร็ว แปด ติ๊กอีกหนึ่งตัว พอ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  เก้าลูก นับ หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้เอาสีอะไรดี สีฟ้าไหม
สี่
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
เอาสีฟ้ามาเร็ว
เอาสีดำได้ไหม
ไม่เอาลูกดำเกิน นี่ฟ้าสวยกว่านี่อ่ะ
ดำ
อันนี้เลขอะไรลูก
นี่แน่ หนึ่ง
นับสิ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ เลขสี่
สี่
เอาติ๊กสี่ตัวเร็ว ติ๊กสี่ตัว อ่ะ ติ๊กสักที เอา สี่ตัว อ่ะหนึ่ง นับด้วยหนึ่ง
หนึ่ง
เอาติ๊กอีกสอง
สอง
เอาติ๊กอีกสาม
สาม
ติ๊กตึง เออ นั่นแหละอีกหนึ่งตัว พอ สี่ อ่ะหมีแพนด้าสีอะไรดี
จะเอาสีดำ
ดำก็ดำเกินนะลูก เอาสีนี้ไหม สีเนื้อไหม
สีดำสีหมดสีดำนี้
ไม่เอา มันมองไม่เห็นสีดำเลย เอานี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้เลขอะไรลูก
อันนี้ไม่เหนียนนะดำ
เห็นลูก อันนี้เลขอะไรฟังแม่ก่อน
อันนี้
เลขแปดเอาติ๊กหนึ่ง
นี่ ไม่เป็น
ติ๊กแรงๆหน่อย
บอกแล้วว่ามือ
อ่ะไม่เห็นก็สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลนะ เอาติ๊กหนึ่ง เอาติ๊กอีกเร็ว
หนึ่งสอง
สอง ติ๊กอีก
สาม
สาม ติ๊กอีก สี่ ห้า เอาติ๊กอีกสิ หก ติ๊กอีก เจ็ด แปด พอ อ่ะ เสร็จแล้วมาระบาย ระบายนี้ก่อนก็ได้